โอ้ ถือว่าความไวของรถเกี่ยวนี่ก็สมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้เวลา บ่ถึงชั่วโมงซ้ำก็เต็มละถังหนึ่งเนาะ ถังหนึ่งบรรจุได้อยู่ซาวกระสอบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าซาวเป่า โย บ้านบ่าวตุ้ยเองแม่นหนึ่งหนึ่งถังแม่นเก้าแสนกีบเนาะ หรือประมาณพันกว่าบาท แต่มองแต่ละบ้านอาจจะบ่คือกันเนาะราคา บ้านท่านผู้ชมเลยเนาะ เท่าไหร่เนาะ ดูดเข้าอยู่บ้านท่านผู้ชมบ้านใดแน่ที่ มีเครื่องจักรดูดเข้าก็จะเอาเท่าไหร่เนาะต่อหนึ่งหนึ่งถัง แล้วก็สิ่งที่แปลกเนาะพี่น้องเนาะ มีบ่อนรถดูดเข้าอยู่ใส่อาจจะมีเกียร์นี่เนาะ มีเกียร์ในบินผ่านเลย บอกว่ามันมาต่ออย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเห็นบ่ มันบินแซวไปนำรถเลย อ่าสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องทุนแห้ง สมัยใหม่เนาะสาวเกษตรกรสมัยใหม่ ใส่เครื่องจักรดูดเอาเนาะเกี่ยวเอาเข้าอะ เวลาดำก็บ่ได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไผเอาหรือว่าว่านเอาเลยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะการบันทึกคลิปเนาะหรือว่าการถ่ายภาพ เครื่องทุนแฮงเนาะหรือว่าจักรเกี่ยวเข้ารถดูดเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ปตุ้ยที่ถ่ายภาพไว้แล้วก็ เป็นคำถามฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเนาะผู้ใดเบิ่งแล้วเห็นแล้วเนาะก็ ช่วยตอบคอมเมนต์ให้บ่ตุ้ยแน่เนาะว่าบ้าน อ่าท่านผู้ชมเนาะแม่นหนึ่งถังเนาะที่รถดูดเข้าในหนึ่งถังดูดมา เพิ่นเอาค่าเท่าไหร่เนาะหรือว่าเก็บค่าดูดเข้าในเท่าไหร่ต่อหนึ่งถังเนาะแต่สำหรับบ้านบ่าวตุ้ยเนาะ อยู่เมืองนบกแม่นหนึ่งถังแม่นเก้าแสนกีบเนาะ ตัวหนึ่งถังเนาะ บรรจุเข้าได้อยู่เศร้าสอบหรือว่าสิบเก้าสอบเนาะตัวหนึ่งถัง หนึ่งถังแม่น เก้าแสนกีบเนาะ ถ้าว่าบ้านบรรดาท่านเอาถือกว่าหรือแพงว่ากว่าเนาะ ฝากคอมเมนต์มาให้ในเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอโจะไว้กับบรรยากาศ ฟ้ามืดครึ้มเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มแฮงใกล้จะฝนตกลงมาแล้วเนาะ สำหรับที่นี่ขอจบไว้เท่านี้ซะก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย